ในปัจจุบันจำนวนผู้ป่วยที่ต้องรับการตรวจวินิจฉัยด้วยเครื่อง Endoscopy มีจำนวนมาก เพื่อการรักษาที่แม่นยำและมีประสิทธิภาพ และเพื่อป้องกันความผิดพลาด แพทย์และบุคลากรจำเป็นต้องใช้เวลามากกับการตรวจวินิจฉัย และบันทึกผลการตรวจ รวมถึงเสียเวลาไปกับการจัดเก็บ ค้นหา และเรียกดูข้อมูลการรักษาต่างๆ ของผู้ป่วย ที่มีอยู่อย่างมหาศาลในโรงพยาบาลที่สร้างปัญหาอย่างมากมาย จะดีแค่ไหนถ้ามีระบบการจัดการข้อมูลที่ช่วยให้การทำงานมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ให้ผลลัพธ์ที่ดีกว่าเดิม และใช้เวลาในการทำงานน้อยลง นี่คือ Envision Next Solutions นวัตกรรมที่ผนวกเทคโนโลยีการแสดงผลด้วยภาพความคมชัดสูง ประสานเป็นหนึ่งเดียวกับเทคโนโลยีสารสนเทศทางการแพทย์ รวมถึงการบริหารจัดการ Endoscopic Workflow อย่างมีประสิทธิภาพ ที่ใช้บันทึกและติดตามผลการรักษาด้วยเครื่อง Fujifilm Endoscopy System ซึ่งสะดวกและประหยัดเวลา ช่วยลดขั้นตอนการทำงานของแพทย์และบุคลากร พร้อมทั้งเชื่อมต่อข้อมูลได้อย่างหลากหลาย เชื่อมต่อกับฐานข้อมูลผู้ป่วยของโรงพยาบาล โดยทีมงานที่มีประสบการณ์ และยังสามารถเรียกดูข้อมูลของผู้ป่วยได้อย่างครบถ้วน ตามที่บุคลากรทางการแพทย์ต้องการ บันทึกภาพและแสดงผลด้วยภาพนิ่ง และคลิปวิดีโอแบบคมชัดสูง ที่มีการจัดเรียงลำดับภาพก่อนและหลังอย่างชัดเจน ช่วยให้การวินิจฉัยมีความแม่นยำมากยิ่งขึ้น บันทึกรายงานการรักษาได้ง่าย ใช้งานสะดวก จัดเรียงข้อมูลอย่างเป็นระเบียบ เข้าใจง่าย สามารถเลือกบันทึกรอยโรค และประวัติการรักษาผู้ป่วยได้ทันที ไม่ว่าแพทย์จะอยู่ที่ไหน ก็สามารถเข้าถึงและเรียกดูข้อมูลได้ทันที เจ้าหน้าที่สามารถตรวจสอบประวัติการทำความสะอาดย้อนหลังได้ เพื่อป้องกันการติดเชื้อ มั่นใจในความสะอาดและปลอดเชื้อ เพราะมี Reprocessing Record ทุกขั้นตอน และทั้งหมดนี้คือการยกระดับการบริหารจัดการ Endoscopic Workflow อย่างมีประสิทธิภาพ ด้วย Envision Next Solutions ที่จะเข้ามาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพ และลดภาระในการทำงาน ให้แพทย์และพยาบาล มีเวลาดูแลผู้ป่วยเพื่อผลการรักษาที่ดีขึ้น Fujifilm เราจะไม่หยุดสร้างสรรค์นวัตกรรม เพื่อสุขภาวะของโลกที่ดีขึ้น